สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิ Heavy Duty HD Jet Flow
เจาะยุทธศาสตร์เปิดมุมมองเศรษฐกิจ AEC กับผู้นำสูงสุด อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน สิงคโปร์ มาเลเซีย ไทย เมียนมา ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ค้นพบต้นแบบและเชื่อมพลังเจ้าของกิจการ SME ชั้นนำทั่วอาเซียน ติดตามรายงานพิเศษ พลังเศรษฐกิจ AEC 2556 ทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ จอโลกเศรษฐกิจ เที่ยงวันทันเหตุการณ์และเรื่องเด่นเย็นนี้ สวัสดีครับ 16:18 น.เราเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้อย่าลืมติดตามชมสำหรับวันจันทร์หน้ากับตอนที่ 2 ของประเทศบรูไนดารุสลัมกันนะครับแต่ก่อนอื่นก็เป็นข่าวที่ทำให้ท่านผู้ชมนั้นจะต้องควักสตุ้งสตังค์เพิ่มมากยิ่งขึ้นตั้งแต่ 5 นาฬิกาในเช้าวันพรุ่งนี้ก็คือผู้ใช้รถยนต์นะครับเนื่องจากราคาน้ำมันที่ผันผวนและอยู่ในช่วงขาขึ้นส่งผลให้กับทางด้านปตท.แล้วก็บางจากนั้นต้องประกาศตัดสินใจขึ้นราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอลลิตรละ 40 สตางค์มีผลตั้งแต่ 5 นาฬิกาในเช้าวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเบนซินซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเหลืออยู่เกรดเดียวทั่วประเทศแล้วเนี่ยนะครับคือเบนซิน 95 ก็จะไปแตะที่ 44.75 บาทในขณะที่ E20 ก็จะแตะที่ 32.58 บาทสตางค์ส่วนราคาน้ำมันดีเซลนั้นถือว่าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับยังคงอยู่ที่ราคา 29.99 บาท สตางค์ครับในขณะที่ดัชนีหุ้นไทยวันนี้ถือว่าคึกคักเป็นพิเศษครับนอกเหนือจากที่จะปิดเหนือระดับ 1,600 จุดเมื่อวานเป็นผลสำเร็จวันนี้หุ้นไทยก็ยังคงกระโจนขึ้นไปต่อเนื่องครับจากบรรยากาศการลงทุนในแถบเอเชียที่ได้อานิสงส์จากตลาดหุ้นทางฝั่งตะวันตกนั้นปรับทะยานเพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์หุ้นไทยตามเวลาในขณะนี้นะครับเหลืออีก 11 นาทีจะปิดตลาดนั้นปรับเพิ่มขึ้น 17.47 จุดครับด้วยมูลค่าการซื้อขายวันนี้ถึง 48,000 กว่าล้านและดัชนีหุ้นไทยอยู่ที่ 1,618 จุดซึ่งสูงสุดระหว่างวันอยู่ที่ 1,621 จุดครับห้าอันดับแรกของมูลค่าการซื้อขายสูงสุดของหุ้นไทยจนถึงเวลาในขณะนี้พบว่าเป็นหุ้นกลุ่มสื่อสารทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นอันดับที่ 1 InTouch ขณะนี้ขึ้น2.25 บาทที่ราคา 86.75 บาท Advance นะครับเมื่อวานเปิดตัว 3G ไปเป็นรายแรกตอนนี้ราคาขึ้นมา 10 บาทบนกระดานครับ280 บาทในขณะที่ DTAC เป็นรายสุดท้ายที่พรุ่งนี้จะเปิดบริการ 3G ก็ขึ้นมา 7 บาทที่ราคา 127.50 บาทวันนี้ True Corporation ก็เปิดบริการ 3G ขึ้นมาเป็นรายที่ 2 ราคาขึ้นมา 55 สตางค์ด้วยราคา 9.15 บาทสตางค์นะครับในขณะที่วันนี้ราคาทองคำก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในช่วงของขาลงเช่นกันครับและราคาทองคำก็ถูกสะท้อนผ่านดัชนีความเชื่อมั่นราคาทองคำซึ่งได้ประกาศในวันนี้โดยผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำกมลธันพรไพศาลวิจิตรบอกว่าดัชนีความเชื่อมั่นราคาทองคำเดือนพฤษภาคมนั้น ก็ลดลงนะครับจากเดือนเมษายนมาเหลือเพียงแค่ 45.5 จุดนั่นก็หมายความว่านักลงทุนนั้นมีมุมมองในเชิงลบกับการลงทุนทองคำในช่วงนี้เพราะไม่มั่นใจในราคาทองคำในอนาคตเนื่องจากว่าในช่วงประมาณกลางเมษายนที่ผ่านมานั้นราคาทองคำตกต่ำอย่างหนักในช่วง 33 ปีครับและนอกจากนี้กลุ่มนักลงทุนเกือบประมาณ 32% ยังไม่ซื้อทองในช่วงเวลา 1 เดือนนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับในขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นก็ออกมาส่งสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของแบงก์ชาติว่าเวลาจะบริหารจัดการนั้นต้องดูหลากหลายปัจจัยล้อมรอบด้วยครับโดยคุณทรงธรรมปิ่นโตซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจมหภาคของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้พูดในงานเสวนาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์อสังหาริมทรัพย์นะครับบอกว่าขณะนี้เนี่ย คณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติไม่ได้มองการเคลื่อนไหวอัตราดอกเบี้ยโดยหลากหลายปัจจัยนะครับซึ่งจะต้องมีการชั่งน้ำหนักกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อหลายฝ่ายนั้นก็เข้าใจว่าทุกวันนี้แบงก์ชาติบริหารอัตราดอกเบี้ยโดยดูแค่เงินเฟ้อเพียงตัวเดียวแต่ยังรวมถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจการเงินในบ้านเราอัตราแลกเปลี่ยนด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นสถานการณ์การเคลื่อนย้ายเงินทุนก็มีอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องบริหารจัดการด้วยนะครับขณะที่การส่งออกชะลอตัวลงแม้จะมีปัญหาบางส่วนจากเงินบาทที่แข็งค่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้ประมาณ 3% กว่าๆแต่ปัญหาหลักก็คือกำลังซื้อจากต่างประเทศนั้นหดตัวลงมากกว่านะครับ ในขณะที่แก๊สหุงต้มและก็แก๊ส LPG รวมไปถึงก๊าซ NGV ที่ใช้ในรถยนต์นั้นผลจากการตรวจสอบร้านที่ติดตั้งมีเกินกว่าครึ่งไม่ได้มาตรฐานครับ โดยคุณสุรศักดิ์นิติวัฒน์นายกสมาคมธุรกิจก๊าซรถยนต์ไทยนะครับพร้อมกับจำนวนสมาชิกส่วนหนึ่งก็ไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับเพื่อที่จะให้มีการประชุมพูดคุยหารือเกี่ยวกับเรื่องของก๊าซ LPG และก๊าซ NGV ในรถยนต์ซึ่งปัจจุบันพบว่ามีร้านอู่ที่ติดตั้งก๊าซ NGV แล้วก็ LPG 1,000 รายแต่ปรากฏว่าเกินกว่าครึ่งไม่ได้มาตรฐานในขณะเดียวกันจำนวนรถยนต์ส่วนบุคคลที่ใช้ก๊าซทั้งสองชนิดนี้นะครับเป็น LPG 1 ล้านคันส่วนที่เหลือเป็น NGV ถ้าไปนับรวมแท็กซี่ด้วยก็จะมีประมาณ1,600,000 คันโดยทั้งสองฝ่ายก็เห็นร่วมกันนะครับว่าควรจะมีการเพิ่มความรู้ให้กับประชาชนเกี่ยวกับการติดตั้งอุปกรณ์แก๊สที่ได้มาตรฐานมากขึ้นรวมถึงต้องไปส่งเสริมสนับสนุนอู่ที่ได้มาตรฐานพร้อมกันนี้ก็ได้รับการยืนยันจากกระทรวงพลังงานว่าจะยกเลิกจดทะเบียนรถที่ใช้ก๊าซ LPG เป็นเพียงแนวคิดเท่านั้นนะครับส่วนนายสุรศักดิ์ก็ได้ยืนยันว่าสมาคมนั้นไม่ได้คัดค้านการทยอยปรับขึ้นราคา LPG และ NGV ตามเป้าหมายของกระทรวงพลังงานเพราะเมื่อเทียบกับราคาน้ำมันแล้วถือว่าก๊าซนั้นยังมีราคาถูกกว่ามากครับ สินค้าเกษตรโดยเฉพาะราคายางรวมถึงผลปาล์มที่มีแนวโน้มว่าราคาตกต่ำลงมาเรื่อยๆกระทรวงพาณิชย์นั้นยืนยันนะครับว่าต้องดูที่กลไกตลาดเป็นหลักสำคัญด้วยครับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บุญทรงเตริยาภิรมย์ก็ได้พูดถึงราคายางพาราราคาผลปาล์มดิบที่ตอนนี้ตกต่ำอย่างต่อเนื่องจนทำให้เกษตรกรผู้ปลูกพืชทั้งสองชนิดนั้นเตรียมชุมนุมเรียกร้องกดดันรัฐบาลให้ดูแลราคานั้นปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็หามาตรการลดผลกระทบให้กับทางเกษตรกรอยู่แล้วแต่ยอมรับว่าราคายางพาราของไทยนั้นผูกติดกับราคายางในตลาดโลกและผูกติดกับการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันในตลาดโลกด้วยเมื่อไรก็ตามที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นถูกปรับลดลงราคายางพาราก็จะลดลงด้วยเช่นกันในขณะที่ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นก็ส่งผลให้กับราคายางพารานั้นตกต่ำด้วยครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังยืนยันนะครับว่าแบงก์ชาตินั้นควรเร่งออกมาตรการในการดูแลค่าเงินบาทอย่างเร่งด่วนเพราะถ้าเงินบาทนั้นผันผวนมากกว่านี้ซึ่งในลักษณะของการแข็งค่าขึ้นก็จะกระทบกับราคาแต่ถ้าอ่อนค่าลงมาในระดับเดิมก็จะทำให้การส่งออกสินค้าเกษตรโดยเฉพาะข้าวรวมถึงยางพารานั้นน่าจะมีเสถียรภาพมากขึ้นส่วนเรื่องการระบายสต็อกข้าวของรัฐบาลในขณะนี้คุณบุญทรงตริยาภิรมย์ก็บอกว่ามอบหมายให้กรมการค้าต่างประเทศไปพิจารณาหลักเกณฑ์ปริมาณและชนิดข้าวเพื่อระบายภายในประเทศและเชื่อมั่นว่าเอกชนนั้นยังต้องการข้าวของรัฐบาลอยู่นะครับเมื่อมาดูในประเด็นผลปาล์มสดที่ราคาตกต่ำในขณะนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการที่ดูแลราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยนะครับก็เตรียมที่จะใช้มาตรการเข้าแทรกแซงรอบ2เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโดยกำหนดรับซื้อผลปาล์มดิบในราคากิโลกรัมละ4 บาทและก็จะให้โรงกลั่นน้ำมันปาล์มเนี่ยนะครับรับซื้อน้ำมันปาล์มดิบจากโรงสกัดในราคากิโลกรัมละ25 บาทปริมาณ 50,000 ตันซึ่งจะรับซื้อได้ในวันที่15 พฤษภาคมนี้ครับและทั้งหมดนี้คือจอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้ครับ พักสักครู่ติดตามเรื่องเด่นเย็นนี้กันต่อในช่วงหน้าสวัสดีครับ